วันนี้พีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับมานำเสนอรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สินค้าที่ยังเหลืออยู่ของธงชัยแทรคเตอร์นะครับ นี่เป็นรถกระเช้าครับรถกระเช้า ยกสูง ตัวนี้ รับน้ำหนักได้100 โลนะครับยกสูง4 เมตร เป็นล้อแท็กนะครับล้อแท็ก เครื่องยนต์คูโบต้าเครื่องยนต์คูโบต้าประมาณ5 แรงนะครับประมาณ5 แรงประมาณนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยเครื่องยนต์มิตซูบิชิประมาณ5 แรงเหมือนกันนะครับใส่ปุ๋ยได้น่าจะประมาณสัก200 โล ตัวนี้ราคา 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาทพร้อมใช้งานนะครับส่วนตัวนี้ตัวหว่านปุ๋ยราคา 22,500 บาทนะครับ คูโบต้า KB20 พวงมาลัย power ขับเคลื่อน4 ล้อ หน้ายางหลังแท็กนะครับหน้ายางหลังแท็กรถใช้งานน้อย600 กว่าชั่วโมงนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 170,000 บาทนะครับตัวเปล่านะครับตัวเปล่า ตัวนี้เป็นอิสกิ TU 287นะครับหน้าไม่ค่อยสวยหน้าไม่ค่อยสวยแต่แข็งแรง ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ28 แรง ขับเคลื่อน4 ล้อพวงมาลัย power พร้อมหลังคาสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ น่าใช้ครับน่าใช้ ยางยังดีๆอยู่รถใช้งานพันนิดๆนะครับพันนิดๆส่วนตัวนี้เป็นยันมา F7 17 แรงพวงมาลัย power พร้อมโรตารี่นะครับโรตารี่ประมาณ1.40 เมตรนะครับแล้วก็ด้านหลังจะมี port ต่อสำหรับลากจูงพวกเทรลเลอร์ ลากจูงเทรลเลอร์แล้วก็ สามารถที่จะทำเทรลเลอร์ทำเป็น dump ได้นะครับตัวนี้นะครับพร้อมโรตารี่1.30 เมตรนะครับโรตารี่1.30 เมตรเก่าญี่ปุ่นทุกคันนะครับ ใช้งานมาน้อยใช้งานมาน้อยตัวนี้ใช้งานมา800 กว่าชั่วโมงนะครับ800 กว่าชั่วโมง ตัวนี้เป็นปั๊มลมเคลื่อนที่นะครับสตาร์ทกุญแจนะครับสตาร์ทกุญแจ ปั๊มแล้วก็ใช้เลย ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องสตาร์ทติดใช้งานได้เลยปั๊มปื๊ดเลยนะครับเครื่องยนต์ โรบินนะครับโรบิน EH26 นะ EH26 ก็น่าจะมาสัก10 แรง10 11 แรงไม่มั่นใจนะครับประมาณนี้ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งาน ตัวนี้ราคา 19,500 บาท 19,500 บาทเหมาะสำหรับงานใช้งานนะครับใช้งานปั๊มแล้วก็ใช้เลยไม่มีถังพัก ไม่ต้องดูแลเรื่อง น้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายเพราะไม่มีระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูรถไถนะครับรถไถ มาดูรถไถเรานะครับ พวกนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ มาสีสวยเลยเก็บสี ตัวนี้เป็นฮิโนโมโต้นะครับ 20 แรง จริงๆมันเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ พวงมาลัย power แต่ตัวขับหน้ามันเสียก็เหมือนเป็นขับ2ล้อนะครับ เครื่อง 20 แรง 3 สูบ power นะครับ ตัวนี้เปิดที่ราคา 65,000 บาทนะครับ สนใจนะครับไว้ลากจูงหรืออะไร สบายๆนะครับ เครื่อง 20 แรง เครื่องยนต์ดีนะครับ ทุกอย่างยกเว้นเพลาหน้าที่ใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้มาตัวแพ็คคู่นะครับ B คูโบต้า B 6000 กับ B 7000 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อทั้ง2ตัวยางหลังนะครับ ยางหลังสามารถหุบเข้าไปได้สั้นสุดก็น่าจะประมาณ85 เซนนะครับ ส่วนยางหน้านี้ประมาณ 90 เซนนะครับ เครื่องยนต์2สูบตัวนี้ B 6000 2สูบน่าจะประมาณ 12 แรงนะครับ พร้อมโรตารี่ 85 ตัวนี้ B 7000 น่าจะประมาณ 13 แรงนะครับ มาสีไม่สวยก็เลยเก็บสีให้นะครับ ตัวนี้ 57,500 บาทนะครับ พร้อมใช้งาน ตัว B 7000 นี้ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท พร้อมใช้งานทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เป็นอิสกินะครับอิสกิ GX 1510 เครื่องยนต์2สูบขับเคลื่อน2ล้อ พร้อมโรตารี่นะครับ โรตารี่เมตร20ตัวนี้ 47,500 บาทนะครับ ยางดีๆ ยางสวยๆนะครับ เครื่องยนต์น่าใช้พร้อมใช้งานนะครับ โรตารี่สวยๆไฟยังเต็มๆอยู่นะ 47,500 บาทอิสกิ GX 1510 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรถน่าจะถูกที่สุดในร้านนะครับฮิโนโมโต้ C142 ตัวรถ 40,000 ตัดหญ้า